กลับมาสู่ช่วงที่2ของพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของ TDRI ค่ะ แล้วก็สัปดาห์นี้เพิ่งจะผ่านพ้นการเลือกตั้งมานะคะ เรามองไปข้างหน้าถึงหลังจากนี้นะคะ หลังจากการเลือกตั้งมีรัฐบาลใหม่แล้ว เรื่องของเศรษฐกิจหลังเลือกตั้งจะเป็นอย่างไร วันนี้คุยกันในประเด็นมองเศรษฐกิจหลังเลือกตั้ง นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจยังจำเป็นแค่ไหนคุยกันกับดร.กิริฎา เภาพิจิตร ผู้อำนวยการฝ่ายการวิจัยความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศนะคะ สวัสดีค่ะ ดร.กิริฎาคะ
สวัสดีค่ะคุณปวีณมัยและท่านผู้ฟังค่ะ
ค่ะ มาเจอกันหลังช่วงของการเลือกตั้งนะคะ อยากจะให้ดร.กิริฎาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ ว่ามองการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจหลังเลือกตั้งเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทิศทางเศรษฐกิจหลังเลือกตั้งนี่วิเคราะห์ไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ต้องเรียนว่าหลังเลือกตั้งนี่ก็คือเป็นประมาณครึ่งปีหลังของปีนี้แล้วนะคะเราก็มองว่าเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังของปีนี้เนี่ยน่าจะฟื้นตัวขึ้นมานะคะได้ดีกว่าครึ่งแรกนะคะเหตุผลหลักๆก็คือว่าการท่องเที่ยวนะคะจากต่างประเทศเนี่ยก็น่าจะเข้ามานะคะในประเทศไทยเนี่ยมากกว่าในครึ่งแรกนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวขับเคลื่อนนะคะทั้งรายได้ของประชาชนนะคะแล้วก็ทั้งภาคธุรกิจแล้วก็ทั้งเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในครึ่งหลังของปีนี้ก็คงจะเป็นในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะคะที่ดูว่าทิศทางเนี่ยคงจะไม่ได้จะขึ้นต่อไปอะไรมากมายเหมือนที่เคยขึ้นมาตั้งแต่กลางปีที่แล้วนะคะก็มองว่าทางธนาคารประเทศไทยเองเนี่ยก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบายอีกสักครั้งหนึ่งนะคะอีก
ค่ะ
0.25% แล้วก็อาจจะคงเอาไว้ละนะคะไม่ได้ขึ้นต่อเนื่องแบบที่ขึ้นมาตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้วเพราะฉะนั้นทิศทางของดอกเบี้ยก็คือจะคงแล้วนะคะจะไม่ได้ขึ้นต่อไปอะไรเยอะอะค่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นบวกนะคะต่อธุรกิจนะคะที่อยากจะไปกู้ยืมเงินนะคะหรือว่า ประชาชนนะคะที่มีหนี้อยู่นะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมีการประมาณการว่าประมาณต้นปีหน้าเนี่ยดอกเบี้ยนะคะก็น่าจะเริ่มลดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็น สัญญาณนะคะหรือว่าเป็นปัจจัยบวกสำหรับไทยเศรษฐกิจไทยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็อีกตัวนี้สำคัญมากสำหรับพวกเราก็คือค่าครองชีพใช่ไหมคะเงินเฟ้อนะคะคือระดับราคาเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่ามันจะนะคะมันจะไม่ขึ้นไปสูงมากมายเหมือนปีที่แล้วแล้วล่ะนะคะคือเงินเฟ้อในปีนี้เนี่ยก็คาดการณ์นะคะโดยเฉพาะครึ่งหลังของปีนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะลงมาต่ำกว่า 2% นะคะก็คือแปลว่าระดับราคานะคะของครึ่งปีหลังของปีนี้เนี่ยจะสูงกว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่ถึง 2% นะคะในขณะที่ถ้าจำได้ว่าปีที่แล้วเนี่ยนะคะเงินเฟ้อเนี่ย 6% ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยก็มีปัจจัยบวก นะคะในทั้งเรื่องของอย่างที่เรียนนะคะว่ารายได้จากการท่องเที่ยวนะคะจากการที่ดอกเบี้ยเนี่ยจะไม่ขึ้นต่อไปนะคะ แล้วก็จากเรื่องของราคาเนี่ยที่อาจจะเพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นน้อยๆแล้วแหละนะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า ในครึ่งปีหลังของปีนี้เนี่ยค่ะเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็น่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกแม้ว่าต้องเรียนตามตรงนะคะความเสี่ยงก็ยังมีอยู่หลายหลายตัวนะคะความเสี่ยงหนึ่งก็คือเรื่องของการส่งออกที่น่าจะชะลอลงเพราะว่าตลาดหลักๆนะคะตลาดส่งออกหลักๆของไทยไม่ว่าจะ นะคะก็มีแนวโน้มที่จะนะคะที่จะชะลอตัวลงในครึ่งปีหลังใช่ไหมเพราะเราได้ยินว่าใช่ไหมเศรษฐกิจใหญ่ๆเขากำลังเข้าสู่ภาวะถดถอยนะคะก็คือความต้องการสินค้าและบริการของเขาเนี่ยก็อาจจะนะคะโตช้าลงหรืออาจจะลดลงด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งออกไทยไปตลาดหลักๆเหล่านี้เนี่ยก็คงจะนะคะคงจะโดนกระทบเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยลบหลักเลยนะคะสำหรับครึ่งปีหลังของปีนี้แต่ยังไงก็ตามก็ยังมีตลาดอื่นนะคะตลาดส่งออกอย่างเช่นจีนนะคะหรือว่าตะวันออกกลางนะคะที่ยังเติบโตอยู่ในปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็มองว่านะคะการส่งออกไทยไปตลาด บางตลาดเนี่ยนะอย่างเช่นจีนตะวันออกกลางเนี่ยก็น่าจะยังโตได้อยู่ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นจุดที่อยากจะให้มองว่าก็นะคะก็มีความเสี่ยงนะคะแต่ก็ยังมีจุดที่น่าจะสามารถที่จะเติบโตได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
อย่างอีกอย่างหนึ่งนะคะเมื่อกี้คุณวินถาม
ค่ะ
จะ มีผลกระทบอะไรนะคะต่อเศรษฐกิจไทยด้วยก็ต้องเรียนตามตรงนะคะว่าในช่วงเลือกตั้งนะคะของทุกๆครั้งเลยที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีเงินที่สะพัดนะคะคือลงไปในเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นว่าก็มีการใช้จ่ายเงินนะคะนี่หมายถึงว่า สำหรับหาเสียงเลือกตั้งนะคะต้องทำใช่ไหมโปสเตอร์ใช่ไหมคะต้องจัดอีเวนต์นะคะทางกกต.เองก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้องทำเราก็ลองคำนวณดูนะคะค่าใช้จ่ายที่แต่ละพรรคเขาได้รับอนุญาตนะคะสสแต่ละคนเขาได้อนุญาตจากกกต.เนี่ยให้ใช้ในการหาเสียงนะคะบวกกับค่าใช้จ่ายกกต.เองเนี่ยก็จะประมาณสัก 6-7 พันล้านบาทนะ 6-7 ล้านบาทนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าคิดแล้วก็ประมาณอาจจะไม่ได้ดูเยอะมากมายนะคะอาจจะประมาณเทียบในสัดส่วนของเศรษฐกิจไทยนะคะมูลค่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 0.05 นะคะเปอร์เซ็นต์นะคะของเศรษฐกิจไทยนะคะแต่ก็เป็นตัวช่วยนะคะช่วยกระตุ้นนะคะเศรษฐกิจไทยด้วยเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าก็จะมีเงินส่วนนี้เข้ามาแต่ในส่วนที่เป็นนโยบายที่เมื่อกี้คุณวินัยถามถึงนะคะว่า จะมาแล้วมาใช้ได้เมื่อไหร่นะคะสำหรับรัฐบาลใหม่ก็ต้องแน่นอนรอรัฐบาลใหม่ตั้งก่อน <laughs> ใช่ไหมคะแล้วก็ถึงจะมาดูว่าจะมีนโยบายไหนนะคะจากพรรคไหนบ้างอย่างเงี้ยนะคะที่จะนำมาใช้ก็คิดว่าน่าจะเป็นต้นปีหน้านะคะกว่า
ค่ะ อืม
นโยบายต่างๆที่พรรคการเมืองเขาหาเสียงอะค่ะจะนำมาใช้ได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะคือก่อนการเลือกตั้งเนี่ยเราก็เห็นนโยบายหลากหลายของจากหลายพรรคการเมืองเลยนะคะที่พูดถึงเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ การเติมเงินในกระเป๋านะคะ แล้วก็หลายๆมาตรการเลย ทีนี้อยากให้อาจารย์มองว่านโยบายต่างๆที่ก่อนหน้านี้พรรคการเมืองได้หาเสียงก่อนการเลือกตั้งเนี่ยค่ะ นโยบายไหนที่เหมาะสมหรือว่าจำเป็นสำหรับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยหลังการเลือกตั้งบ้างคะ
จริงๆแล้วก็ต้องเรียนนะคะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าเศรษฐกิจไทยในครึ่งปีหลังเนี่ยนะคะน่าจะมีการเติบโตใช่ไหมคะจากที่ปัจจัยต่างๆที่เล่าให้ฟังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังซื้อของประชาชนจริงๆเนี่ยนะคะโดยเฉลี่ยเนี่ยก็น่าจะนะคะดีขึ้นนะคะจากครึ่งปีแรกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายที่จะต้องมาเติมเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะหรือว่าจะนะคะจะต้องมานะคะมาช่วยนะคะให้การอุดหนุนอะไรต่างๆเนี่ยนะคะอาจจะไม่จำเป็นมากนักนะคะในช่วงที่ในยามที่เศรษฐกิจเนี่ยกำลังฟื้นตัวนะคะอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วบทบาทของภาครัฐหรือการใช้จ่ายของภาครัฐเนี่ยคือจะใช้จ่ายตอนที่เศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เครื่องยนต์อื่นในเศรษฐกิจไม่ค่อยทำงานภาครัฐนะอย่างเช่นในช่วงโควิดเนี่ยก็ต้องใช้จ่ายใช่ไหมคะก็ต้องอัดฉีดเงินเข้าไปนะคะแต่ในช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยดีแล้วนะคะภาคเอกชนเองนะคะก็หรือว่าประชาชนเองเนี่ยก็มีกำลังซื้ออยู่แล้วเนี่ยภาครัฐก็ไม่จำ อัดฉีดหรือว่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเพราะมิเช่นนั้นนะคะ ผลที่จะตามมาก็คือว่า เงินเฟ้อนะคะหรือระดับราคาเนี่ยก็จะขึ้นใช่ไหมคะเพราะอย่างเมื่อกี้อย่างที่เรียนแล้วว่าถ้ามีความต้องการสินค้าและบริการมากๆเนี่ยนะคะ ราคาของก็จะแพงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตอนครึ่งปีหลังของปีนี้เนี่ยเรามองอยู่แล้วว่านะคะกำลังซื้อของประชาชนน่าจะฟื้นขึ้นนะคะก็น่าจะนะคะมีความต้องการสินค้าบริการมากขึ้นอยู่แล้วเนี่ยรัฐบาลไปเติมอีกอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะทำให้ราคาของหรือเงินเฟ้อเนี่ยขึ้นไปอีกได้นะคะแล้วพอเงินเฟ้อขึ้นไปคราวนี้นะคะ การที่ธนาคารประเทศไทยหรือว่าคณะกรรมการการเงินเนี่ยจะคงดอกเบี้ยอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังอาจจะไม่ได้คงแล้วนะคะเพราะถ้าเขาเห็นเงินเฟ้อขึ้นไปอีกนะคะเขาก็จะพยายาม ยับยั้งเงินเฟ้อนั้นใช่ไหมคะเขาก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ยไปเพื่อที่จะไปลดนะคะความต้องการสินค้าและบริการลงนะคะเพราะว่ายังไงถ้าเวลาดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยคนก็อาจจะคิดว่าเอาเงินไปฝากดีกว่านะคะ ใช้สอยอะไรใช่ไหมคะก็อาจจะต้องคิดอีกทีนะคะถ้าดอกเบี้ยสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีหนึ่งที่ทางธนาคารกลางหลายๆประเทศใช้เนี่ยเวลาเงินเฟ้อขึ้นเนี่ยก็คือจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการจับจ่ายใช้สอยมากๆนะคะในครึ่งปีหลังของปีนี้เนี่ย หรือว่าเป็นต้นปีหน้าด้วยซ้ำนะคะว่าเรามีมาตรการของพรรคการเมืองต่างๆออกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะนะคะต้องระวังอีกตัวหนึ่งก็คือระวังว่า เงินเฟ้อนะคะหรือว่าระดับราคาในประเทศอะค่ะมันจะเพิ่มขึ้นไปนะคะแล้วก็มีความเสี่ยงที่ว่าดอกเบี้ยนะคะดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยนะคะ ก็อาจจะขึ้นไปด้วยเพราะว่าดอกเบี้ยนโยบายของแบงก์ชาติอาจจะต้องขึ้นนะคะเพื่อจะไป สกัดเงินเฟ้อนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในยามที่เศรษฐกิจเนี่ยนะคะหรือว่ากำลังซื้อของประชาชนกำลังไปได้เนี่ยนะคะมองว่ามาตรการที่จะต้องนะอัดฉีดเงินเพิ่มให้เพิ่มกำลังซื้อของประชาชนเนี่ยนะคะในยามนี้อาจจะ ยังไม่จำเป็นนะคะแต่ว่าแน่นอนมาตรการที่น่าจะยังทำอยู่นะคะก็คืออาจจะเป็นมาตรการที่เจาะจงมากกว่านะคะไปช่วยในกลุ่มคนที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะและไม่สามารถจะช่วยตัวเองนะคะได้นะอย่างเช่นอาจจะเป็นกลุ่มผู้สูงวัยที่รายได้น้อยอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า กลุ่มคุณแม่นะคะที่เพิ่งจะมีบุตรนะคะมีรายได้น้อยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้ก็ควรจะนะคะควรจะมีเงินที่ไปช่วยนะคะสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยแล้วก็เดือดร้อนนะคะหรือว่า หลายๆพรรคก็จะมีบอกว่าอยากจะช่วยลดค่าครองชีพใช่ไหมคะจะลดค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะคือไม่ได้จำเป็นต้องช่วยทุกๆคนเท่ากันนะคะเพราะว่าอย่างที่เรียนว่ากำลังซื้อของคนไทยโดยเฉลี่ยเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะคะในครึ่งปีหลังของปีนี้นะคะแน่นอนถ้าเทียบปีที่แล้วเนี่ยดีกว่าอยู่แล้วนะคะก็นะคะอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องช่วยทุกคนนะคะแต่ว่าช่วยแบบเจาะ กับกลุ่มที่มีรายได้น้อยและเดือดร้อนนะคะจากสภาวะที่ค่าไฟแพงหรือว่า ราคาน้ำมันพลังงานแพงเนี่ยนะคะน่าจะนะคะน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองเงินนะคะของภาครัฐมากนะก็ต้องเรียนตามตรงว่าภาครัฐไทยก็ไม่ได้มีเงินเหลืออยู่เยอะใช่ไหมคะคุณวินัยก็ทราบว่านะคะใน1ปีเนี่ยเราก็มีงบประมาณของภาครัฐเนี่ยอยู่ประมาณ3ล้านล้านกว่าบาทนะคะที่เราใช้นะแต่ 80% นั้นเป็นงบประจำไปเสียแล้วนะคะก็คืออันนี้คือต้องใช้จ่ายอย่างเช่นเป็นค่าจ้างข้าราชการเนี่ยค่าน้ำค่าไฟค่าบำรุงอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหลืออยู่แค่ 20% หรือประมาณแค่ 700,000 ล้านบาทเองนะคะต่อปีนะคะที่รัฐบาลจะใช้จากงบประมาณเนี่ยนะคะเพื่อกิจกรรมอื่นๆนะคะรวมถึงการลงทุนด้วยเพราะฉะนั้นรัฐบาลไม่ได้มีเงินเหลือเยอะนะคะถ้าอยากจะใช้จ่ายนะคะอย่างที่ออกนโยบายกันมาเนี่ยเป็นมูลค่าแบบเยอะๆเนี่ยนะคะหลายแสนล้านบางพรรคนี่เป็นล้านล้านเลยนะคะก็แน่นอนเราก็ต้องไปกู้ยืมเงินใช่ไหมคะกู้ยืมเงินมานะคะหรือไม่ก็ต้องใช้เงินนอกงบประมาณซึ่งอันนี้ก็นะคะตรวจสอบยากอีกนะคะไม่โปร่งใสนะคะ อีกวิธีหนึ่งอาจต้องชวนให้เอกชนเขาเข้ามาร่วมลงทุนด้วยนะแต่อันนั้นก็คือเป็นโครงการลงทุนเท่านั้นนะคะอย่างโครงการที่จะแจกเงินอะไรเงี้ยนะเอกชนคงไม่ได้มีนะคะมีส่วนที่จะมาร่วมตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นนี่ต้องเรียนตามตรงว่า งบประมาณเราก็มีจำกัดนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้จ่ายอย่างชาญฉลาดนะคะเพื่อที่จะช่วยประชาชนกลุ่มที่เดือดร้อนจริงๆไม่งั้นเราก็จะต้องนะคะไปกู้เงินนะคะมาแล้วก็เป็นภาระนะคะต่อประชาชนในอนาคตนะคะภาษีในอนาคตอาจจะต้องขึ้นด้วยนะคะเพื่อที่จะเก็บเงินมาใช้หนี้ใช่ไหมคะในอีก55ปี10ปีข้างหน้าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้น มาตรการอย่างที่มาถามนะคะว่าที่ยังน่าทำต่อก็น่าจะเป็นในเรื่องของการช่วยนะคะอย่างเจาะจงนะคะเจาะจงกลุ่มนะคะที่เดือดร้อนนะคะอีกอันนึง การลงทุนต่างๆสำคัญมากนะคะเพราะว่าการลงทุนนี่มันเก็บกินระยะยาวนะคะเราลงทุนวันนี้ใช่ไหมคะเรามีถนนหนทางหรือว่ามีโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลอย่างเงี้ยนะเทคโนโลยีดีขึ้นเนี่ยนะคะก็ทำให้คนเนี่ยสามารถที่จะติดต่อสื่อสารทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นนะคะอันนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมันสามารถเติบโตได้ไปเรื่อยๆในระยะยาวนะคะเพราะฉะนั้นโครงการการลงทุนต่างๆที่มีประโยชน์ที่จะเพิ่มศักยภาพนะคะของคนไทยของธุรกิจไทยเนี่ยนะคะเราก็น่าจะยังทำต่อไปอะค่ะ
ก็มีหลายประเด็นเลยนะคะ แต่ว่าในช่วงหลังการเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นที่จับตาดูอยู่นะคะ ว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนี่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างไร ซึ่งดร.กิริดามองภาพให้ฟังแล้วนะคะ ว่าหลังการเลือกตั้งแล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยก็ยังมีสัญญาณดีในหลายๆเรื่องนะคะ แต่ว่าปัจจัยเสี่ยงก็มีเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลใหม่เนี่ยจะขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจที่สำคัญเลยก็คือการช่วยไปยังกลุ่มที่มีความเดือดร้อนเป็นการช่วยแบบเฉพาะเจาะจงแต่ละกลุ่มนะคะ แล้วก็เรื่องของการลงทุนอันนี้ก็ยังจำเป็น อาจารย์กิริดามองยังไงว่าอะไรที่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่คาดหวังว่าพอมีรัฐบาลชุดใหม่แล้วเนี่ยควรจะรีบแก้ไขเป็นเรื่องต้นๆนะคะ
จริงๆแล้วนะคะถ้าบอกว่าเร่งด่วนเลยจริงๆแบบว่าในไม่กี่เดือนนี้เลยนะคะก็ยังจะคงเป็นเรื่องของปากท้องของประชาชนอย่างที่เรียนนะคะยังมีกลุ่มประชาชนที่ยังเดือดร้อนใช่ไหมคะจาก
ค่ะ
ค่าไฟค่าพลังงานที่แพงอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มที่มีรายได้น้อยนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ฟื้นสามารถจะฟื้นอาชีพตัวเองจากภาวะโควิดนะคะที่ผ่านมาได้นะคะอันนี้แน่นอนนะคะก็เป็นภารกิจของรัฐบาลใหม่นะคะชุดใหม่ที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะคะคนกลุ่มนี้อย่างเจาะจงอย่างเงี้ยนะคะก่อนนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะเรื่องที่2ตามมานะคะที่คงจะควรจะทำพอมีรัฐบาลใหม่แล้วก็คือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นใช่ไหมคะให้กับทั้งนักธุรกิจนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะแล้วก็อาจจะสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของการเมืองนะคะให้กับประเทศอื่นๆด้วยว่าเรามีรัฐบาลที่มั่นคงนะคะมาจากการเลือกตั้งนะคะแล้วก็เน้นที่จะช่วยเหลือประชาชนแล้วก็ นะคะ support หรือว่าให้การสนับสนุนกับธุรกิจนะคะอย่างเสรีอย่างเงี้ยนะคะก็จะทำให้ความเชื่อมั่นใช่ไหมคะของนักลงทุนหรือว่าผู้ทำธุรกิจเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นเพราะตอนนี้ทุกคนรอดูอยู่นะคะว่ารัฐบาลใหม่นะคะจะหน้าตาเป็นอย่างไรนโยบายจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่อยากจะลงทุนอะไรเพิ่มนะคะรอดูอยู่เพราะฉะนั้นพอนะคะมีรัฐบาลใหม่มาแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่ควรจะทำในระยะสั้นเลยเนี่ยก็คือนะคะให้ความมั่นใจกับผู้ประกอบการกับธุรกิจนักลงทุนนะคะว่านโยบายเราจะเป็นแบบนี้นะ นะคะให้มีการแข่งขันอย่างเสรีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็เราก็จะยังนะคะต้อนรับนักลงทุนต่างชาติเรายังให้ความสำคัญกับอย่างเช่นเศรษฐกิจสีเขียวโลคาร์บอนอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเป็นอะไรที่นักลงทุนอยากได้นะคะในช่วงที่ทั้งโลกเนี่ยต้องการจะไปสู่สังคมที่คาร์บอนต่ำใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างเช่นนะคะจะลงทุนอะไรก็ต้องบอกนะคะอย่างว่าในเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยนะคะหรือว่าในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอื่นต่างๆเนี่ยจะมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะใน EEC นะคะจะทำต่อไปมีอะไรพวกนี้ค่ะเป็นการให้ความมั่นใจนะคะกับนักลงทุนว่ารัฐบาลเนี่ยจะทำอะไรต่อไปเขาจะได้เริ่มนะคะเริ่มลงทุนหรือว่าเริ่มดำเนินกิจการนะคะของเขาถ้าจะขยายอะไรก็เริ่มทำนะคะได้ในช่วงในไม่ช้านี้นะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่น่าจะรีบทำนะคะในระยะสั้นนะคะแน่นอนนะคะในระยะต่อไปนะคะนโยบายเราจะใช่ไหมคะเพิ่มนะคะขีดความสามารถในการแข่งขันประเทศไทยนะให้กับคนไทยกับธุรกิจไทยเราทำยังไงนะคะก็ต้องเริ่มนะคะเริ่มนำไปปฏิบัติจริงอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นนะคะอันนี้สำคัญมากๆนะเพราะว่าเรามีแต่นโยบายแต่ว่าถ้าเราไม่นำไปปฏิบัติเนี่ยนะคะแน่นอนนะคะเอกชนเองเขาก็จะทราบแล้วเขาก็จะไม่อยากจะทำธุรกิจหรือว่าลงทุนใช่ไหมคะต่อไปอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้น การลงทุนเนี่ยของรัฐบาลที่พูดว่าอยากจะทำเนี่ยอยากจะให้เห็นว่าได้ทำอย่างรวดเร็วอย่างน้อยเริ่มทำนะคะเพื่อเป็นสัญญาณว่านะคะจริงจัง ในเรื่องนี้การลงทุนเนี่ยไม่ใช่ในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานอย่างเดียวนะคุณทำไมมองถึงว่าการลงทุน
ค่ะ
ในคนด้วยนะคะในทักษะของคนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศที่มองนะคะที่รัฐบาลควรจะเร่ง
อืม ค่ะ
แค่ในเรื่องของธุรกิจนะคะมองถึงเรื่องของบุคคลด้วยก็คือเพิ่มขีดความสามารถของบุคคลก็คือต้องเพิ่มช่วยก็เพิ่มทักษะใช่ไหมคะเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีนโยบายลงไปช่วยเรื่องนี้นะคะอย่างเช่นในที่สิงคโปร์นี่ยกตัวอย่างนะเขาจะมี เงินให้นะคะบอกว่าเนี่ยคุณมีเงินนะคะทั้งหมดเดือนละกี่ โทษกับปีละ 5,000 บาทอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าคุณต้องไปใช้ในการเรียนนะคะคอร์สนะคะ ที่จะเพิ่มพูน ความรู้ของตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีให้เลือก50คอร์สอย่างเงี้ยนะคะถ้าเรียนเนี่ยก็สามารถจะนะคะใช้เงินตรงนี้นะคะเพื่อจะช่วยในค่าใช้จ่ายในการเรียนได้อย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือของสิงคโปร์ของไทยอาจจะลดลงมาเหลือ 2,000 บาท 3,000 บาทนี้ก็ได้แต่มีเงื่อนไขอะค่ะอย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือทำให้คนเนี่ยอยากจะพัฒนาตัวเองใช่ไหมคะไปตลอดชีวิตไม่ว่าจะอายุ30 40 50ก็อยากจะพัฒนาตัวเองเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะสามารถเพิ่มขีดความสามารถ การแข่งขันนะคะของทั้งบุคคลแล้วก็จริงๆก็ช่วยธุรกิจและช่วยเศรษฐกิจไทยด้วยนะคะอันนี้ก็สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องธุรกิจในเรื่องบุคคลนะคะสำคัญในเรื่องของประเทศเองนะคะก็มองว่าถ้าเราอยากจะเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันประเทศเนี่ยเราควรจะเริ่มกลับไปเจรจา FTA นะคะหรือว่า Free Trade Agreement ใช่ไหมคะสนธิสัญญาทางด้านการค้าเสรีกับประเทศต่างๆเนี่ยนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยโลกเนี่ยแบ่งขั้วกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่นะคะเราจะนะคะ อยู่คนเดียวตัวเล็กๆเนี่ยนะคะเราจะค้าขายในโลกเนี่ยคงลำบากนะในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการไปทำสนธิสัญญาอย่างกับไทย EU อย่างเงี้ยนะคะหรือว่าร่วมนะคะร่วมใน กลุ่มนะคะของประเทศต่างๆที่เขามีสนธิสัญญากันอย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็น CPTPP อย่างเงี้ยนะคะ RCEP เราเป็นแล้วใช่ไหมคะพวก
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าสัญญาระดับภูมิภาคเนี่ยเราก็ควรจะไปร่วมกับเขาอะค่ะ
ค่ะก็มีหลายประเด็นเลยแล้วก็เป็นโจทย์ใหญ่นะคะที่ฝากความหวังไว้กับรัฐบาลชุดใหม่นะคะที่จะขับเคลื่อนเรื่องเศรษฐกิจของประเทศนะคะก็มีหลายเรื่องเลยที่ควรจะต้องเร่งทำแล้วก็มีเรื่องระยะยาวที่จะต้องพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยด้วยนะคะในช่วงที่ตอนนี้เนี่ยภูมิรัฐศาสตร์โลกก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะแล้วก็ในช่วงปีนี้ปีหน้าเนี่ยเรื่องของปัจจัยจากสงครามรัสเซียยูเครนปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นในระดับโลกนี่ทางดร.กิริดามองยังไงว่ามันจะส่งผลกระทบหรือว่าภาคเศรษฐกิจของไทยเนี่ยจะต้องตั้งรับแล้วก็ปรับกันยังไงต่อคะ
อันนี้สำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าเศรษฐกิจโลกนี้ยังค่อนข้างผันผวนเลยนะคะและจะผันผวนต่อไปด้วยในปีหน้านะคะสงครามยูเครนรัสเซียนี่เป็นตัวอย่างนะคะที่ว่าจะไม่จบง่ายๆนะอย่างในปีนี้คงไม่จบนะคะเพราะว่าถ้าจะจบได้เนี่ยรัสเซียหรือว่าท่านปูตินต้องหา
ค่ะ
ดูเหมือนกับยังไม่มีทางลงเพราะว่ายูเครนเองก็ไม่ยอมใช่ไหมคะที่จะยกดินแดนส่วนไหนให้หรือว่าไม่ยอมแพ้เพราะว่าทางตะวันตกก็ให้การสนับสนุนยูเครนอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียอย่างเงี้ยนะคะน่าจะลากยาวนะคะไปแต่น้อยอย่างถึงสิ้นปีนี้หรืออาจจะไปถึงปีหน้าด้วยซ้ำนะคะอันนี้ก็ส่งผลอยู่แล้วทำให้ราคาพลังงานมันคงไม่กลับไปถูกนะคะเหมือนตอนก่อนช่วงก่อนโควิดนะคะตอนนี้เนี่ยราคาพลังงานเริ่มลงมาแล้วก็จริงนะคะแต่ยังสูงกว่าก่อนโควิดอย่างเช่นอย่างราคาน้ำมันนะคะในปีนี้เนี่ยเฉลี่ยทั้งปีอาจจะอยู่ที่ประมาณ85เหรียญต่อบาร์เรลนะคะถ้าก่อนโควิดตอนนั้นมันอยู่แค่75เหรียญต่อบาร์เรลอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆเนี่ยนะคะมันจะไม่กลับไปสู่นะคะระดับก่อนโควิดนะอีกต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องอยู่กับมันนะคะคือระดับราคาค่ะจะอยู่ในระดับที่สูงนะคะอันนี้ก็ยังเป็นสิ่งที่เราจะต้องบริหารจัดการต่อไปนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่นะคะเราคงจะต้อง ระมัดระวังด้วยและหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คืออย่างที่คุณวินัยบอกว่านะคะตอนนี้เป็นช่วงที่ทางการเมืองโลกเนี่ยใช่ไหมคะค่อนข้างจะแบ่งขั้วนะคะระหว่างทั้งสหรัฐและทั้งจีนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะการแบ่งขั้วครั้งนี้เนี่ยนะคะมันจะไม่กลับมานะคะเหมือนเดิมนะคะในอดีตแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการที่จีนกับสหรัฐเนี่ยเขาอยู่กันคนละฝั่งเนี่ยแน่นอนนะคะเขาก็จะพยายามมาหาเพื่อนใช่ไหมคะเขาก็จะมาหานะคะประเทศต่างๆในในอาเซียนของเราด้วยรวมถึงไทยด้วยนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็ต้องนะคะระมัดระวังในการที่จะบริหารจัดการความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝั่ง เพราะว่าเราก็เชื่อว่าประเทศไทยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเราก็ ไม่ได้อยากจะเลือกข้างนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่จะต้องสำคัญ จริงๆคำถามว่าสำคัญยังไงนะคะ จริงๆสำคัญเพราะว่าในอนาคตเนี่ยการแยกข้างหรือแบ่งข้างของเขาเนี่ยแบ่งฝ่ายของเขาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแค่การเมืองใช่ไหมคะมันเป็นเรื่อง ด้วยนะคะซึ่งมันกระทบเศรษฐกิจและการทำธุรกิจในประเทศของเรานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังต้องระวังมากนะคะเรื่องที่3นะคะเรื่องสุดท้ายที่อยากจะไฮไลท์ตรงนี้ก็คือว่าในปีต่อไปเนี่ยนะคะการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกอะค่ะโดยเฉพาะประเทศใหญ่ๆนะคะอย่างที่เราได้ยินกันแล้วว่าทุกคนก็จะบอกว่าภายในครึ่งปีหลังของปีนี้นะคะเศรษฐกิจอเมริกาก็น่าจะถดถอยนะคะถดถอยนี่หมายถึงว่าโตช้าลงนะคะไม่ได้หมายความว่าจะเข้าวิกฤตแต่ว่าโตช้าลงนะคะปีหน้านะคะก็น่าจะไม่ได้โตเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจใหญ่ๆของโลกเนี่ยยกเว้นจีนนะคะจะไม่ได้โตเยอะแล้วเขาเป็นคู่ค้าสำคัญของเราใช่ไหมคะอันนี้ก็ทำให้เราจะต้องนะคะจะต้องเตรียมตัวว่าเราอาจจะต้องไปหาตลาดใหม่ๆนะคะหรือว่าอาจจะต้องนะคะหา เครื่องยนต์นะคะที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะคะอื่นๆนะคะที่ไม่ใช่แค่การส่งออกอย่างเดียวเป็นต้นนะคะเช่นการลงทุนอย่างเงี้ยนะคะสำคัญ <laughs> พอโลกเขาแบ่งขั้วกันใช่ บริษัทที่อยากจะย้ายออกมาจากประเทศจีนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเราก็อาจจะนะคะสามารถที่จะไปดึงดูดนะคะ บริษัทเหล่านั้นเนี่ยให้มาประเทศไทยได้อย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่จะหาเครื่องยนต์นะคะที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยไปในอนาคตในยามที่เศรษฐกิจโลกเนี่ย อาจจะโตช้าลงด้วยแล้วก็แบ่งขั้วด้วยอะค่ะ
ค่ะก็เห็นภาพชัดเจนนะคะช่วยมองอนาคตแล้วก็เห็นการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจไทยที่เป็นความคาดหวังนะคะว่าหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยพอมีรัฐบาลเรียบร้อยแล้วเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็มีหลายเรื่องที่คนไทยอยากจะเห็นนะคะว่ารัฐบาลใหม่นี่น่าจะทำให้เศรษฐกิจนี่เติบโตไปในทิศทางที่ควรจะเป็นด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะที่ได้มาแชร์มุมมองเดี๋ยวโอกาสหน้าไว้รบกวนใหม่นะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะวันนี้นะคะเราคุยกันกับดร.กิริฎา เภาพิจิตรค่ะก็เรียกได้ว่าเห็นภาพชัดเจนนะคะสำหรับเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจในอนาคตหลังการเลือกตั้งก็คือครึ่งปีหลังนะคะแล้วก็ทางดร.กิริฎา เภาพิจิตรผู้อำนวยการฝ่ายการวิจัยความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศของ TDRI ก็ได้ให้มุมมองนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยในระยะสั้นเลยนะคะสิ่งที่เป็นความคาดหวังว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยควรจะเร่งผลักดันเพื่อจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจนี่มีเรื่องอะไรบ้างแน่นอนเรื่องของการแก้ปัญหาปากท้องแต่ว่าเรื่องของการใส่เงินลงไปนี่น่าจะเป็นการช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มที่มีปัญหาแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะก็คือเรื่องที่จะต้อง เพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศไทยในอนาคตด้วยนะคะ ในช่วงที่ภูมิรัฐศาสตร์โลกก็มีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีความผันผวนสูงด้วย วันนี้คุยกันกับทาง TDRI ค่ะ แล้ววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ